สาราเข้ามาเบิ่ง
สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับครับกับผมพญดิษ โฆษกวงประถมบันเทิงศิลป์มาแล้วพร้อมกับพ่วมพุ่มภูอากาศกำลังแดดลมลมตก มื้อนี้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกสิเว้าสู้ฟังว่าไปใส่มาใส่มื้อนี้เอาหน้ากากออกจากบ้านแน่พี่น้องเหลียวไปเห็นน่ะมื้อนี้มาพร้อมกับลูกชายครับมาทางเวทีอ่าไลฟ์สดวันที่สามสิบนะครับพี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
ไปใช้พ่อมันนี่
subscribe กดกระดิ่งกดทุกสิ่งทุกอย่างคนในดิสเนี่ยเด้อพี่น้องครับติดตามหลายๆคนพิเศษมาอาจารย์ของผมครับพี่น้องครับพี่น้องครับงวกมากครับงวกมากครับอย่าทำทรงเสยครับมาเรียบร้อยโอ้ย
เบิ่งหนังโป้ กำลังเบิ่งหนังโป้
โอ้ยบ่ได้เจ้าจะไปขุดจัวที่
อย่าขอมข้างเขา
โอ้ยสวัสดีครับอาจารย์ครับ
มาดิ
อาจารย์โจครับ
มาอีกแล้ว
ครูบาอาจารย์ของผมครับ ครูบาอาจารย์ยังไงบ้างจี
เรา
ผมเขียนก่อนล่ำเป็นย้อนอาจารย์โจไอ้เพิง
เอาโมเมนต์
เบน
โมโมเมนต์ย้อนปากกาสิ
มึงจะเฝ้าเล่นมึงเล่นแล้วมันบ่ได้
ย้อนปากกา
ย้อนอาจารย์โจย้อนอย่างว่าจี เขียนก่อนล่ำไปเรียบร้อยเบน
ครับ
กูไม่เขียนก่อนภาคให้มึงดอก มึงไปเขียนเอาเอง
เออ
อาจารย์โจจะเป็นจังซี่
ครับ
ข่อยเลย ได้ย้อนที่ว่าเราไม่ได้สอนเขียนก่อนล่ำเด้บอกตรงว่าอาจารย์โจไม่เคยคิดสิสอนข่อยแล้วย่านข่อยย่านอาชีพเราแต่ว่าเราเผลอเผลอมองไหนวะจีมึงไปเขียนเอาก่อนภาคกูไม่เขียนออกกูขี้ข้าน ข่อยก็ซุ่มหน้าซุ่มหลัง ที่จริงเขียนก่อนล่ำบ่เป็นเลยครับมีแต่จำมาจากอาจารย์โจว่าเขียนไว้ซ้ำนี่ซ้ำนี่บัดที่นี่ห้าลังก่อนเขียนไปฮอดอันนี้แล้วขี้ข้านความขี้ข้านของอาจารย์โจเฮ็ดให้พระยี่ดิษเขียนก่อนล่ำเป็น
หาดิ
อาจารย์โจคือครูบาอาจารย์ที่ผมจับไม่หลีครับ
ครับผมราคา
แล้วบอกม่อมละว่าอาจารย์โจคือไอดอลของพระยี่ดิษหลักเบิ้งพระอาจารย์โจเขียนก่อนล่ำ หลักเบิ้งเล่าจอบเบิ้งเล่า
สละสลวยครับ
อันเขาเอ่นว่าผู้รับลักจำ
นะครับ
คู่ผักรักจำ
บ่บ่ว่าผู้รับเจ้านอนน่ะ
หลักผู้หลักคอย เจ้าหลักปั๊บคอยจำ
นี่มองเล่นได้บ่นี่เอง
คือ ได้
ได้ได้
ได้
ได้แจ้คิดวันพ่อคืนสิได้เพิงอาจารย์โจนี่
ได้
ภาษาที่ใส่ก่อนล่ำพระมหากษัตริย์นั่นสิแม่แล้วสิสูงสูงแห้งจนผมบ่ฮู้จักวันนี้ของผมสิ
สูงจน
สิไปพื้นๆเนี่ย
อืม
นะครับไปแบบธรรมดาวันนี้ทำบ่ได้อีหยังบ่อีหยัง อันดับแรกโทรไปตัวอาจารย์โจตัวหยังว่าติอาจารย์นี่เป็นยังไงหือมึงเสียหยังบ่ผมมีหยังดอกผมมันเฮ็ดนี่ซื่อที่จริงเนี่ยของเขียนก่อนล่ำบ่กล้าบอกอาจารย์ อย่าแล้วบ่ให้บ่ผมเขียนนี่นี่แม่โค้งเขียนกาบเขียนก่อนเล็กน้อยซื่อ
ว่าให้เป็นหยังบอกว่า
อืม
เป็นไงครับมีความรู้สึกไงครับผมรักอภิชาอาจารย์เอาตรงๆเลยครับผมรักเอาอีหลี
เขาเป็นคนบ่หวงวิชา
คือบ่บอกผมได้ใจที่แรกสันคือบ่ให้ผมได้ที่แรกสัน
คนบ่หวงเฮงอยากสอนคน
เอา
เพราะเราจะบ่หวงหรอกเพราะยังไม่ได้อย่างนี้นะว่าวิชาจรณะนวาเรื่องอยู่
<laughs> บ่อยาก บ่เป็นคนอยากให้มันแพร่ไปอยากอยากสอนคนได้ปะ
คือผมเลยครับอาจารย์ผมบอกเลยว่าผู้ใดอยากได้อีหยังมาน้ำพญดิษเด้อพญดิษมีหยังพญดิษให้
อืม แม่น
คัดแนวโมนี่เป็นมันเป็นมูลมั่งมันเป็นที่หยังที่บอกว่า
อืม ไปยังได้อยู่ไปยังได้อยู่
บ่อย่าเพิ่งมึงจะผมบอกกูเรียนกับ
ผู้สาวผู้สาวสาวทำหน่อย
บอกอาจารย์โจก่อน
ไปได้ผู้สาวทำหน่อย
กราบสวัสดีครับอาจารย์ครับผมอยู่มาหอดจุดนี้เลยคืออาจารย์อีหลีครับอาจารย์โจอีหลีผมผมยอมรับอีหลีครับผมไม่เคยบอกผู้ใดผมอัดคลิปลงไปว่าผมเขียนก่อนล่ำเป็นไอ้เส้นเพลวป๊าดของเจ้าอีหลีตี
จ้า
ป้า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 ขึ้นมาผู้ลางคนบ่ฮู้จักอีหลีว่าเขียนก่อนแล้วบ่เคยบอกผู้ใด
มัน มันก็อยู่ในสำมันสำนวนไผอยู่ดอกเอาสำนวนบักดิษตัวข่อยก็เบิ่งเอา
บ่เคยบอก นะครับ แม่นเจ้าเจ้าฟังเจ้าหูเลย
สำนวนบักดิษต้นสิฮู้รอด
หนึ่งมันจะขาดแป๊กแป๊กไปนี่คือของผมหลับหนึ่งบ่เต็ม
อืม
บ่เต็มสูตรของเจ้า
ของอีพ่อเป็นกรเจ็ดของอีพ่อเป็นกรเก้า
อืม
นะครับ สิคนละอย่างไปเลยเนี่ยแต่ว่าเด็กหน่อย
กรเจ็ดกรเก้าหูเสย
ทูทูจะไทยได้ล้ำได้
มันก็ มันก็เอกเอกลักษณ์ผู้ใดของมันล่ะ
ครับแมน
ทำอะไรอยู่เนี่ย
ถือว่าดีดีคือกันคันคนเฮา มีความ ไฟไฟอยากศึกษาเนี่ยข่อยบ่เคยหวง ข่อยเรียนมาตั้งหลายทุกอย่างเขาเรียนมาหลาย
ไปย่างไหมจ๊ะ
จะย้อนเจ้าเป็นอาจารย์นะครับเซียนพระก็อยู่นี่เด่น
ครับ
อืม
จับเหรียญนี่ไม่เบิ่งสิตัวแล้วอย่าคิดว่าสิตัวครับเด้ไปปั๊บอันนั้นอันนี้ตัวนั้นของปลอมด้วยนั่นทั้งทั้งที่ของปลอมเนี่ยเจ้าของเอามาให้เฮาเด้
ครับ
เฮาเด้ไปเนี่ย
ลงสน
<laughs> บัดนี้ไปรักกูแตกคนนี้เก้าเก้าเดี๋ยวไม่เฮาโอ้ยอาจารย์คงได้พระดีเพิ่งจักบาทนี่ห้วยของดีแล้วมึงไหนมาใส่เอ้ากระเจ้าให้ผมมื้อนั้นดิ
<laughs> ลง
<laughs> บัดนี้มันของปลอมเจ้าของ
เอาห้องยางไปเบิง
เออ
ลงลงสนลงสน
เบิงเบิงดับต่อกัน
เอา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 
ยางไปเบาไปก็ได้ครับ
ยางฝุ่นจังฝุ่นจังหน่อยเพิ่งทั้งฝุ่นจังหน่อยครับวันนี้ดีดีใจแห้ง
พอโจครับ
เออ
อาจารย์โจมากครูบาอาจารย์ผมครับ
ส่วนสีใดมาเป็นครูบาอาจารย์ กับต้องมีปรมาจารย์ของครูบาอาจารย์ครับ
นี่
แล้วผู้ใดครับเป็นคนประสิทธิ์ประสาทวิชาให้อาจารย์โจครับ
สอนครับสอนนั่นครับร่วมวิธีการเขียนของล่ำคือ พอใหญ่พิมพ์รัตนคุณศาสตร์
เป็นเพื่อนผู้ใดอาจารย์
โอ้นักแต่งก่อนล่ำของภาคอีสานอันดับหนึ่ง
เพิ่นแต่งให้คณะใดแน่แต่งเรื่องไหนเนี่ย
ส่วนมากเราสิแต่งหมอลำหมอลำก่อน
อืม
ผู้ที่สองการ พอสมานทับไส้
อืม
อยู่รัตนศิลป์เพิ่นกับลูกศิษย์หมอลำอิตา
โอ้ยผมบ่ทันเนาะผมโอ้ยเนาะเมียท่านอาจารย์โจเป็นลูกศิษย์เพิ่นก็เป็นบุญผมแล้ว
เพราะว่าข่อย ข่อยเขียนก่อนลำเป็นย้อนหยังย้อนพอถือ พอถือแม่ผ้ารัตนศิลป์ให้ข่อยลอกก่อนลำ
อืม
เพราะว่าหนังสือพอหมานแล้วมันว่าหนังสือผู้ถอมันมุน
อืม
ข่อยก็เลยเป็นผู้
โอ้ผู้ผู้ที่ทองทองยากทองเจ้าเล่ให้อีพอเล่เจ้าลอก
เออ พอเลยเป็นผู้ลอก
ให้มันโตหนังสือดีๆกว่านี้
บัดนี้ลอกไปลอกมาข่อยก็เลยหูจักว่าเอ้า
อืม
ภาษาเลี่ยนภาษาลับมันเป็นสี่ตัวก็เลยก็เลยได้
อืม คือกันกับผมหลอกของเจ้าคือกันเป๊ะเลย
อืม
โอ้
นะครับไม่ได้ตั้งใจไปเรียนมาแต่ว่าคือหลักของเพิ่นแบบโดยที่เพิ่นบ่รู้แบบไม่ได้ตั้งใจจังซี่แหม่คือเราศึกษาไปในหันจังซี่แหม่
เพราะว่าสำนวนข่อยมันสิออกแบบแบบรัตนศิลป์
อืม
เพราะว่าได้เรียนมาจากพ่อใหญ่พ่อพ่อหมาน
ทางไหนครับพ่อ
พ่อสมานทับซ้าย
เอาข่อยบ่รู้จักทางไปเด้เด่นอันอันสายอยู่ไสอาจารย์
อ้าวเขามาขอไกลเลยเนี่ย
จับเลี้ยว
เอา เจ้าคือว่าหัวหน้ามีพี่สักหัวหน้ากับหัวหน้าอบตพี่สัก
นายอามอยู่นี่ก็ไปท่องที่นี่นี่โทรหาบางหัน
นี่ครับ นั่นละอยุสาเนี่ย
แต่ว่า พ่อใหญ่สันเขาออกไปข้างนอก
เอาเอาเข่าป้าไปแล้วกล้องไฟเข่าป้าไปแล้ว
เอามานั่นเจ๊แดงแล้วขวบนี่ได้ละ
ไหน
เจ๊แดงแล้วขวบนี่
คือเห็นยุ่นบ่
ข้างไหนครับ
นี่นี่ย่างออกเป็นนี่เด้
ตาอยู่ใส่เดี๋ยวนี้ เขาคือบ่ยางพุ่นเหรอเดี๋ยวจังพาข่อยบูมายังพี่
ไปทางที่นี่อยู่ก็ใน
โอ้ยเรากันยางอ้อมไปจั่งซั้นบ่
บ่
เขายางหลักก็ได้
โอ้ที่ที่เพิ่นหลายที่เพิ่นหลายหลายพี่น้องครับสวนดาบสวนสวนกัลยาณีแม่นบ่อาจารย์ผมบอกถือว่า
แม่นครับผมถูกครับ
สวนกัลยาณีเนาะนี่นี่นี่เริ่มขึ้นแล้วเริ่มค่ำเริ่มขึ้นแล้วอันโทรศัพท์ข่อยเริ่ม
กัลยาณีแปลว่าผู้หญิงสวย
<laughs> เริ่มเป็นไปทั่วอะไรเริ่มมืดเข่ามืดเข่าได้เริ่มขึ้นมา
ว่าเป็นยัง
เดี๋ยวนะครับ อ่ะได้อยู่
โทรศัพท์ข่อยเริ่มมืดไปทั่วเลยเด้ เอาอาจารย์บอกต่อ
ฮอดใช้เหรอ
เรียงแรกที่เขียนก่อนลำเลียงอย่างฮออาจารย์
เรื่องแรกแรก คือร้อยบาปร้อยมนทิน
โอ้ยเกิดบ่ทันหมดเรื่อง
ของคณะฟ้าสีข้าม
ฟาด
โอ้หมอลำตำนานครับ
โอ้แต่สมัยพอวีรพงษ์ญี่ปุ่นแสดงบ่แม่นบ่อ๋อ
เออแต่ พี่ล่ำเราอยู่พุ่น
โอ้ยพอแล้วพอแล้ว
เรื่องที่สอง
เกิดบ่ได้นัดหมาย
เขาก้นบาท
อืม
เขาก้นบาทของคณะ ฟ้าสีข้ามเหมือนกัน
โอ้ยนออาจารย์เลย
เรื่องที่สาม ลูกสู้พรหมลิขิต
อืม
ของปฐม
เออ
ประถมบันเทิงศิลป์
เออ
เจ้าเขียนเรื่องแรกที่นี่ลูกสู้
เออลูกสู้เรื่องต่อมากับมาเมีย
เรื่องแรก
ทรยศ จากเมียทรยศแล้วก็มา บุญได้หาบาปได้หิว
จนจำไม่ได้ไปเรื่อยๆหลง
มันหลง
เรื่องแรกผมอยู่นี่เจ้าหนีจากผมปั๊บผมเขียนอ่าเลี้ยงอ่า เลี้ยงอะไรกาลงสีเขาไม่ดีลงอำนาจ
อืม
แล้วก็มาเลี้ยงปีกายนี่ที่เขียนแล้วก็มักที่สุดมันพระเวสสันดรที่เจ้ามาดิดมึงกล้าเขียนอยู่ติ <laughs> จำได้วะเจ้ามาดิดมึงยาเด้อเลี้ยงใหญ่แท้ๆเด้เลี้ยงสูงเด้
มันเป็น มันเป็น
ผมก็ย่านเลยนะก็จุดธูปแล้วครับ
เลี้ยงพระพุทธเจ้าเด้
เออหัวหน้าเพิ่นให้ผมเขียนเด้อจังไดก็อย่าว่าผมเด้อผมหย่อนรับคำสั่งเพิ่นมาผมว่าสิเจ้าโทรมาผมยังสั่นอยู่เด้แต่ก็ต้องเฮ็ดเพราะรับจ้างเพิ่นก็เลยได้เขียน
เพราะว่าแต่ว่าตอนนี้พญสันเราเป็นลอยๆแล้วเด้
ฮะ
กับว่ายานเด้
ไม่ได้เกี่ยวเพราะ
ศาสตร์สุดท้ายของพระพุทธเจ้า
เออก็ก็จำเป็นแล้วเนาะเฮากันว่าจะสิว่าจังไหนเนาะก็เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดเสียหายได้เฮ็ดเพื่อนำเสนอให้คนได้ฮู้เด้อาจารย์ว่าเป็นพระพุทธเจ้านะครับชาตินี้เพิ่นเกิดเพิ่นเป็นพระเวสสันดรก่อนสิเกิดมาเป็นพระพุทธเจ้าเพิ่นท่านท่านท่านก็ที่คนหัวไปเอาบุญพระเวททอเฮาบางคนก็บ่ฮู้จักว่าบุญพระเวทน่ะฮู้แต่ว่าบุญพระเวทเพิ่นท่านท่านลูกคือใจสำคัญคือทานกหาสาลีเห็นบ่
อืมอืม อืม อืม
บ่รู้ว่าที่จริงแล้วบนท่านนี่หยังมาแน่เพิ่นนี่หยังมาแน่เฮาก็นำเสนอเป็นบางส่วนที่จริงอ่ะเพิ่นน่ะเฮ็ดหลายกว่านั้นพระเวสสันดรนี่แม่นบ่อาจารย์
อืม แต่ว่าเป็นดอกว่าแต่เฮาอัน อันนั้นเอาเฮาอันคารวะเฮา
โอ้ยคารวะโยมไม่ใช่หัวนี่
เฮาบ่เล่นเฮาบ่เล่นนอกลงลงลงนอกทางนะ
ไม่เล่นให้เสียหายใช่ไหมอาจารย์
เออแม่น
ครับผม
บ่เล่นนอกลู่นอกทาง
เล่นในกรอบ พี่น้องครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเด้อพี่น้องครับ เอาโทรศัพท์มากดติดตามไอ้เนี่ย อุ้ยเขาไทยกันนี่หน้าแท้หน้าปลอม
พอหนาเนี่ยเด้อนี่
มองได้
กับอดังปลอม
ไม่ใช่บิ๊กไอบ่
ครับ
คือขับแก่ป่วยใช่ปะ
อุ้ย จะบอกฝากช่วงให้หยอดแนวนี้ล่ะ
ฝากช่องฝากช่องกันฝากช่อง
ฝากช่องพอดิษน้ำแน่ก็แล้วกันค่ะดอเด็กจระอีสอบฤษี โคศกวงปฐมบันเทิงศิลป์เขาไปติดตามเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามพ่อคอยเด้
เอาเพิงโลกของเพิงสวัสดีครับครับนี่ช่องโลกของเพิงไอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โลกของเพิงครับไอ้ไอ้ฝากช่องอันอันดองนะครับ
เบิ่ง
ดิดโคศกวงปฐมบันเทิงศิลป์
เบิ่ง เบิ่งแย่งกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับย่ำทุกย่ำยากด้วยฮะ
ย่ำยาก
อืมอืมอืม
ดิษโคศกปฐม
ครับผม
ครับบันเทิงศิลป์
แมนแมน
ฝากนะครับเขามากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
ครับ
ไปน้ำกันพี่น้องเขาต้องเดินไปด้วยกัน
ครับแมนแมนแมนเพราะอีนางยางน้ำก้นครับยางน้ำห้อยพี่
โอเคครับขอบคุณพี่น้องนะ
ครับ
อืมดังแล้วดังแล้วดังแล้ว
เอ้ยดังแล้วให้เพิ่งดังแล้วไปนะพี่ครับผ้าพี่น้องยางไปเบิ้งทั้งพี่จากว่าอีหยังทั้งพี่มาเรื่องเครื่องค้างตำกันมานึ่งเครื่องเทือด
ปฐมไล่สดได้เดี๋ยว
อันนี้ไอ้ไรสดจีอบตไฟฝากช่องข่อยน้ำเนี้ยเจ้าได้หลายแล้วนี่ช่องอบตไฟนิสัยครับได้หลายแล้ว
เอาเจ้าช่องยังก่อน
ดิดโคศกวงปฐมบันเทิงศิลป์ครับ
ข้อจกปฐม
โคศก
ดิด
เออ
ดิดเด็ดโคศกปฐม
โคศกวงปฐมบันเทิงศิลป์
นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำกันเด้อพี่น้อง
ครับห้องไฟไฟกับโต๊ะติดตามก็ได้ก็เช็คกดติดตามไม่ได้หลายเนาะ
กดติดตามได้หลายครับผม
ครับอยู่น้ำกัน
จะได้มีกำลังใจจะได้มีกำลังใจ
ครับ เข้าใจปะ
บองมันตุยแดกบองปั่นขนม
แม่มึงเนี่ยน้อย สงสารจมูกของเธอจังเลย
มันเป็นสองปีนั้นจะมาสงสารอย่างมันกินได้บ่สุอย่าง
เนี่ย มันบ่แม่นดอกมันเปลงเปลงเลยแม่น้อย
สร้างหัวมัน
โอ้ยมาเบิ้งมาเบิ้งนางเอกข่อยกินปลาแดกพี่น้อง
มีไว้พ่อหันใจกับพ่อละลูก
อืมบ่เป็นหยังดอกซ้ำนี่ก็ได้อยู่ดอกผัวลูก
เออ
มีหยังเบิ้งดีๆดีเบิ้งเออ
หยังดีๆ
มีทั้งมีทั้งไร้สาระและได้สาระ
ๆอืม
เธอว่าส่วนมากมันสิไร้สาระได้กว่าได้สาระ
ไรสาระมันเป็นสีทีพอถ้าเขามีสาระหลายเขาสิเป็นบ่พ่อเขาไรสาระเขาสิเป็นเกินบาท
โอ้ยสมพ่อมัน
เนาะครับ นี่คือสวนพอดาบสอพี่น้องพระพี่น้องมาเบิ่งสวนมีสะพานอย่างดีครับข้ามไปมึงไปใส่ ไปหยัง เอ้า น้ำจังได ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ไม่รู้จะไปทำไมนะครับตะเวนตกของพุ่นเขาเอาแสงพี่ได้อยู่โอ้ยจะพากันไปหยัง
มันมันเลิกบ่
เลิกตัวสาแม่
อ๋อ
เขาตื่นกับไฮหน้าต้องบอกคือบ้าแท้ฮะ
นี่เด้ ฝากช่องพ่อดิดนะครับนี่เบิ้งอยู่สาม
บ่เป็นช่องสามหมอเด้อันนั้นบ้านคอย
เออ
ช่องสามหมอแล้วไปแกงคอตั้งหากคนละช่อง
บ้านพ่อดิด
ครับ
อันนี้ฝากช่องพ่อดิดนะครับสามร้อย
ที่เบิ้งอยู่ตอนนี้
คนที่เบิ้งอยู่นี่นะครับ
ครับ
ไปติดตามนะครับ subscribe ช่อง YouTube ตอนนี้เรากำลังมันขนาด
ครับเรื่องสาระบ่เคยมีสาระบ่เคยมี
บ่เอาสาระ
บ่เอาสาระเพราะข่อยเป็นคนที่ไร้สาระ
เออเออ
บ่มีหยังในตัวบางครั้งบางครั้งก็มีทุกอย่าง ครบทุกอย่าง เอามาลักบาดาบสอติ
เออ
บ่รู้ล่ะพ่อบ่รู้เลี้ยงล่ะ
โครงโครงการไผ
บ่ได้แล้ว
โครงการไผ
บ่ปาก
พ่อไปไสบ่ได้
แหมคุณนายมาลักป่าพี่ใหญ่ดาบสอ เอาวางสั่น
ทีมงาน
พี่น้องคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้หนีจากซุ้มนี้ก่อนมันกำลังลักป่าพญดาบสอคลิปหน้าคอยพ่อกันไหมพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งช่อง YouTube ดิษโฆษกวงประถมบันเทิงศิลป์ติดตามหลายๆพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้องสุขสดชื่นสมหวังมีสตางค์ใส่ร่ำรวยสู่ผู้สู่คนสวัสดีครับ